ชีวิตนี้เพื่อใคร เรื่องที่ 9 สหายเอ๋ย สหายธรรมชาวไทยผู้หนึ่ง เขาไปเรียนหลักสูตรโยคีเฉพาะชาวนานาชาติ มีเขาเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เป็นคนไทย เขาบอกกับฉันนานแล้วว่า คำว่า ธรรมะ นั้น แขกอินเดียจะรู้ความหมายว่า ธรรมะคือหน้าที่ หน้าที่ หน้าที่นั่นเอง แล้วภาพของผู้หญิงสองคนนี้ต่างมีหน้าที่ประจำวัน หน้าที่ของชีวิตแน่นอนชัดเจน คือการทำงานเพื่อชีวิต ชีวิตนี้ต้องทำงาน จะเป็นไปตามหน้าที่แตกต่างกัน แต่เป้าหมายเดียวกัน ทุกคนจะต้องทำงานตามหน้าที่นั่นเอง คนแรกนั้นมีหน้าที่คือทำมาหากิน ขายเสื้อผ้าแฟนซี เพื่อรายได้มาเลี้ยงครอบครัว เมื่อมีเงินพอที่จะแบ่งปันแล้ว เขาจะซื้อของกิน ของที่ใช้ทำบุญแจกจ่ายตามกำลังฐานะของตัวเอง ส่วนอีกคนหนึ่งมีหน้าที่หลักเช่นกันคือ ช่วยงานกิจกรรมธรรมทาน เพียงแค่ลงทุนออกแรงกายใจเพื่อหนุนกิจกรรมนี้มิให้ขาดตอนลงไปเพียงแค่นี้ ณ โรงเจแห่งนี้กำลังจะบ่ายหน้า เปลี่ยนโฉมใหม่ ภายใต้กฎธรรมชาติ กฎแห่งการเปลี่ยนแปลง จะยืนหยัดอยู่ได้ด้วยความเข้มแข็งทางจิตใจ อยู่อย่างพอดี มีเป้าหมายชัดเจนเน้นคุณธรรมในดวงจิต จิตนี้จิตเดียว ยังคงมุ่งมั่นที่จะมีส่วนช่วยส่งเสริมวลีของท่านปราชญ์เฒ่าขงจื๊อ เมื่อกว่า 2,000 ปีที่แล้วว่า เมื่อไม่ปรารถนาสิ่งใดที่จะให้ใครมาทำสิ่งนั้นกับเราแล้ว จงอย่ากระทำสิ่งนั้นๆกับใครเขาเลย ขอฝากไว้เป็นข้อคิด วลีอมตะนี้ยังคงศักดิ์สิทธิ์มากอยู่ ตลอดกาลตลอดไป อมิตพุทธ ส.ธโนฆาภรณ์ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2562 เวลา 12:13 น.